ใครมันวิ่งอยู่อ่ะพี่
ใช่ไหมใช่คนไหม
กู กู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 ไอแอมไอแอม
เออเออเออ ลบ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 
รถแรงรถแรงมาแล้ว
เฮ้ยมันไปจอดติดสถานีตำรวจได้หรือเปล่ามิง ถอยหลังเข้าไปได้ไหม อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ตรงไหนอะพี่
จอดจอดตรงทางขึ้น
กลางเลยอะ
เออตรงกลางเลยอะ
แป๊บนึงก๊อฟลงก่อน
เดี๋ยวไปเลยพี่
มันมองหลังไม่ได้อะพี่
ก๊อฟเตรียมตัวขึ้นนะก๊อฟ อ่าก๊อฟเตรียมตัวขึ้นนะถอยไปอีกมิงถอยไปอีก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 เลย
ก๊อฟชนพี่ก๊อฟอยู่อ่ะเดี๋ยว
ถอยไปเลยถอยไปเลย ถอยไปเลยพ่อพ่อพ่อก๊อฟขึ้นก๊อฟขึ้นเร็วๆก๊อฟมาขึ้นรถเร็วๆ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว
มาขึ้นรถเร็วๆ
พี่ก่อนที่โอกาสจะหมดพี่
เออ
เฮ้ย ไป
ไป
ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวล่วงพี่เดี๋ยวผม
เฮ้ยอย่าชนกันอย่าชนกัน
เดี๋ยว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 เฮ้ยมันจะไม่ไหลเหรอ
ขึ้นไปอยู่หลังรถดีๆเดี๋ยวไปยืนอยู่หลังรถดีๆดิ ไปไปไป
กดนั่งไหมกด
นอนเลยนอนเลย
ลองเลยลองเลยไปเลย
เออ จะไหลเพราะว่ามันอยู่ตูดรถแล้วนะ
ทำไมมันไม่อยู่หน้ารถดีๆวะ
ไหลไหลไหล
กูจะตกรถแล้วไอ้เหี้ย
ตกว่ะ
อ๋ออย่าถอยมาอย่าถอยมานะเว้ย
ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ขึ้น
แล้ว
เรียน
ใหม่ ขึ้นใหม่
จริงๆนะพี่ผมว่าเราต้องกางเต็นท์ไว้หลังรถพี่เชื่อผมไหม
ไปขึ้นใหม่ไปขึ้นใหม่ แบบกดกดเดินไปด้วยอ่ะกดเดินไปด้วยอ่ะ
เออใช่ก็มึงเดินตามรถไปด้วยดิ
เออ ขึ้นมาขึ้นหลังรถแล้วกดเดินไปด้วยอ่ะก๊อฟ
ขึ้นที่เดิมอ่ะ
เร็วๆ เออขึ้นที่เดิมแล้วกดเดินไปด้วย เออกดเดินไปด้วย
ไม่ได้แล้วมันสุดแค่นี้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ไป อ่ากดเดินไว้กดเดินไว้กดเดินไว้ไปไปมิงลองไปดู
กดเดินไม่ได้กดเดินไม่ได้
ไปไป
นี่ก๊อฟมึงกด เอฟ สาม ดิ
เออกด เอฟ สาม อ่ะไปทีนี้
โต๊ะร่วงอยู่ดี
ล่วงเลย ล่วงอยู่ดี
มันเหมือนจะดูดีอ่ะ
ต้องหาอะไรมา มามาวางหลังเต็นท์นะพี่ให้ตัวไอ้ก๊อฟมันไม่กระเด็นออกไปอ่ะ
เออ ก๊อปก๊อปเอากระเป๋าวางเอากระเป๋าวางไว้ข้างหลังเดี๋ยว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 มิง
อะไรพี่มิ้งบอกต้องกางเต็นท์เดินหลังรถเหรอ
เออมิง
หาหาอะไรวางให้แบบไม่ให้ก๊อฟมันเด้ง
ใช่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 เอากระเป๋าวางเอากระเป๋าวาง เดี๋ยวลองเอากระเป๋าวางดูถอยไปถอยไป
พี่มิ้งพี่มิ้งบอกกางเต็นท์หลังรถเหรอพี่
มันจะทำอะไรปล่อยเขาไป
แล้วก็แม่งปิดประตูเต็นท์แล้วนั่งอยู่หลังรถเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่
ไม่ตกแน่
ลองเอากระเป๋าไปวางดูนะ ต้องต้องให้ไอ้ก๊อฟเป็นคนวางก๊อฟก๊อฟที่วางกระเป๋าไว้ ที่ด้านหน้าเนี่ยก๊อฟ ก๊อฟรอกระเป๋ารอกระเป๋าวางไว้
เดินเลย
มึงเดินขึ้นไปแล้วหันหลังมาวางครับเพื่อน
หลังรถดู เออหันหลังมาเอากระเป๋าวาง
มันหมุนไม่ได้เลยว่ะ
หันหลังไปวางทางที่มึงจะตกอ่ะ
ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุน
เฮ้ยมันหมุนไม่ได้เลย
ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุน เออนะหมุนได้แล้วน่ะ วางดูดิวางดูดิ
เอาล็อกล็อกล็อก
ล็อกมึงมึงมึงล็อกเหรอเพื่อน
ล็อก
ไปไปดูดิ
โอ้โห
เฮ้ยไปได้ไปได้ต้องไปได้วางกระเป๋านี้วางกระเป๋านี้ ต้องไปได้ต้องไปได้ไม่ตกไม่ตกเอ้ยไม่ตกไปได้
ตกแล้ว ตกแล้ว
เฮ้ยมันยังไม่ตกว่ะ
ไปได้ ตกแล้ว
เออตกแล้วน่ะ
ไปทำไงจะขึ้นไปได้เนี่ย
อ๋อเพื่อนมึงลองเดินถอยหลังเข้ารถดิแล้ววางของได้ไหม
เออลองเดินถอยหลังดูเอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
ไม่ใครก็ใครอ่ะต้องโดนยิงตายแถวนั้น
ฝรั่งมันเห็นมันมันบ้าไปแล้วเอารถมาทำอะไรสองคัน
อ่าระวังกระเป๋าดัก
ไปอีกไปอีก
ได้ไหมได้ไหม อ้าวกระเป๋าไปตกตรงนั้น
มึงถอยไปอีกดิเพื่อนถอยไปอีกเออ
เออนั่นแหละนั่นแหละ อ้าวกระเป๋าไม่ไม่ไม่ติดรถว่ะ
ว้าย
แต่ตัวมันมาลึกนะเว้ยตัวมันมาลึกก็น่ะ
ว่า
ถ้ากดเดินหน้าไปด้วยอ่ะ
พี่ก๊อฟต้องถอยหลังตามอ่ะ
กดวิ่งตามอ่ะ เฮ้ยไปได้แล้ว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 
ไหลเลยพี่มันยังไหลอยู่อ่ะ
พี่หนึ่งพี่ลองขับยาวๆดิพี่เวลาพี่เบรกมันจะไหลอะผมว่า
ไปแล้ว
<laughs> ไป mission fail แล้ว กลับบ้านนอน
ยอมเลยเพื่อนมึงอะอยู่ตรงเมืองนี้ไปแหละ
<laughs>
โอ้นี่แกเมธ
เราไปเติมมันก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับมารับไปก๊อฟค่อยว่ากัน
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาที่ปลอดภัยแล้วก็ไอ้เมธลงก่อนก็ได้
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเราไปไหนนี้
เป็นผมด้วย
แล้วแต่เลยครับแข่งรถกันก่อนก็ได้เนี่ย
เอาเลยไปเว้ยไปเว้ย
อืม ไปเลย
ไปแค่ออกตัวก็เหมือนโดนแดกไปแล้วดูดิ
ไปเจมมันไม่รถลอยช้ามาพี่
นั่นแหละดิพี่ยังไม่เข้าใจทำไมรถเราออกตัวช้า
เอฟโอเหรอ
เราต้องไปกัน
แล้วแต่รถเขาแหลกนะเว้ยไม่
ก็รถคันนี้มันแรงไงรถแต่งไง เออ
เข้าโค้งด้วยเนี่ย
เออเออดูดูดิฟด้วย
เอือ
อ้าวบัง
ก็มิงอ่ะมิงนำทางอ่ะ
จด
ก็ต้องชนตามดิ
ขับยังไงเนี่ย
เออ ไม่ไหวลง
เอาเอา
ถ้าลัดป่าแล้วมันไม่ช้านี่แซงไปแล้ว
สรุปไม่ได้พี่
ชีวิตรอดไปก่อน
พี่จะดีพี่มันไม่ได้
เมธกด F สองครั้งอ่ะ
กดเลยนะ
F สองครั้ง
F สองครั้ง
เฮ้ยอย่ากดนะเว้ยตายนะเว้ย
กดแล้วอ้าว
ด้านไง
ตกรถอ่ะ
อ้าว
ไอ้บอกกับเมธกดจริงๆอ่ะ
กดกดจริง
เอา
ไอเมธเป็นไงบ้างอ่ะ
ไอ้เมฆตายแล้ว
ยัวเละเลยอะครับ
เฮ้ยกลับมาแล้วก๊อฟเร็ว
ไม่รู้
ไอ้แม่งโคตรเร็วเลยวะ
พี่ก็บอกอยู่พี่รอเล่นอย่ากดนะเมธกดว่างานอ่ะ
ไหนไปดูศพดิไปดูศพ
ไม่อะไร
เรื่องมันเศร้าเลย
ดิ
โอ้พี่ไม่อยากบอกเลยจริงๆไม่อยากเชื่อ
เนี่ยก๊อฟมึงมาเก็บศพน้องดิ เดี๋ยวไปเอาของไปคืนเมธอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่
เมธเกินไหนพี่ขี่ไปรับ
แป๊บนึงพี่
ตายอนาถเลย
อย่าอย่าชนนะอย่าอย่าอย่าชนอย่า
มันก็ มันก็หูเบาเกินเชื่อคนง่ายเกิน
ผมอยู่ตรงภูเขาระหว่างเอเล็กกับเชอร์โน
นะพอมีรถไอ้เมฆมันตาย
อ่า
ดูดูดูท่านอนน้องอ่ะเออ
แบบไม่เดือด
คำเตือนนะครับเวลานั่งรถห้ามกด F สองครั้ง ไม่งั้นจะเป็นอย่างไอ้นี่ที่มันนอนอยู่กลางถนนนี่
โอ้ยลุยหมดเลยว่ะเมธของอ่ะ